เพื่อนๆกันยู่้าดีดินอืมว้าวว้าวว้าวสบายดีทุกคนพบกับช่องสุริกาชาแนลอีกแล้วเนาะวันนี้เฮาการเพื่อนๆในจัางน้อยเนาะมาเอาฟืนอยู่ข้างแล้วเฮาเห็นคลองกินเขาจะมาไล่จับแมงแคง์นะวันนี้เห็นแมงแคงอยู่่นี เนชมหละเป็นมาเป็นมาชมเป็นหลายๆลำแมแขงมันจะยู่นลำบันนี้มันบนนที่นี่เห็นบอกเห็นบ่าทุกคนเดมมันกำลังไข่แม่ไข่เลยกำลังไข่เขาจะมาจับมาทำวันนี้เนาะน้องเบิ่งว่าจิริล่าพอกินบพอ อุปกรณ์เนาะอุปกรณ์เอาไม่แขง,งอุปกรณ์เอานะไม้แขงค่ะน่าละจะได้เลยนี่ฟันแขงเออฟันานนั่นแหละมันไปแล้วมันไปคุณนแล้ว้อะเด้ออมือนันให้อ็มโบโดจับเอาพยาย,ยามมนนั่เหียสิคะ

นี่ก็คือครั้งวัวของเขาเองเนาะไปโอ้ไปได้จัก๊กโตบ่ได้จ้ำไปได้จั๊กโต นนใบไม้ตัวแรงแขงมาแรงแขงของหอไปจำแจวหอเหนียวศต์มันเหียวสนาเท่านึงละมูอนี้ ชูดโทรศัพท์มีถุงชูเอาถุงชูโทรศัพท์มาชูเสียสละคื<พ>ออันกินเอาทองเป็นไงนี่ไหลาตัวเด้อนี่นี่นนม,นมันจะเป็นหดแก้วแล้วเด้อน,นี่เอาฝากฝากมือกล้องข้ากมือกล้องจัดเห็นมีถุงชูยูสไสน์ตัวเสือ เดียวเด้อไม่เดียวเด้อเกมเ้มเขมวัดอุยตกตกตกเขื่อนเนี่ยมนจะบอกมนจะบมันเห็นเห็นวัดตรงนี้นะไ้วมนลีดีกปานินจานาะไหวปานเด้อ นี่นี่เห็นี่เห็นี่เห็นแล้วเห็นแล้วมันพรางตัว้อทุกคนมันพรางตัวอ่ะอีมเก่งมากโ้งอยู่ันมก็ตุกอย่างนี้บ่กลัวที่เงียงเนาะ ิินเห็นตัวจักมุมหเห็นตัวเดียวไปรีวิวมาแล้วมาะบังมะบังมาต้นมะชมต้นนั้นต้นนั้นแบบโคตรเป็นลายเลยทุกคนแม่แต่มันยังปรสุกดีเพื่อ กินเจ้ามีบบแม่ยู่ข้างคอยลหล่ไล่เหมือนเป็นหลายให้หลายว่าเอ้ยนี่อันนี้จิสุบอะไรเนี่มากอันลิ้นจี่แมงแข้งไปแล้วนี่ชมสุปยอดชมเลยที่กินใที่โบนี่เหม,มือนเหดือนับดำ มุน่ามันสุกดีสิมาเฮ็ดคลิปกินอันนี้เนาะยูบางเขตบ่ได้มีไรมากเลยแต่ยูเขตบ้านค่อยหลายมันจะลงกินมาได้เดิอขายเด้อขายไปเขาไปชอบมันแข่งต้องไหมอู้หลายขนาดเลยใส่จะอ่อนคักไหม ไปต้นไปต้นอันพูนเาจะไปต้นบอันเตะเทียงนาไปไปกันเลยติดต้นก็ได้มงต้นนีบัป็นนนีเนาะ นี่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 ฮันนี่ฮันนี่ฮันนี่ตัวนี่เนยตาดียเลามาเดียวเลยอุ้ยตก้ยนี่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 เนี่นึงตัวนึงสกกองฮะนี่สกงไายตัวเด็กก็ได้นี่นี่ นี่นี่ได้งวว้ามันฟังกันยุ่นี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 ่นดิดิอว้าวว้าวว้าวต,ตัวอีตัวนึงนะนี่ดิบอะเราไปเห็นกระตุกกระทนกระตุกไปนี่เรามาเอกันกระตุกหรอเใิแค่นั้นอ่ะมอญดินห่ะ ตัวคนนี้ต้องเห็น,นอ่ะอ่าคันย ลงมาไม่เห็นตังแอปนี่นีเเ่ไงเราคอยดูแขนงไงอือเป็นแข่งอ่อมนแข่งอ่อนถ้าได้ตัวฉันมีแห่งแซบแต่ว่าช่วงนี้มันกำลังไข่มันจะบูมีแบ้วเนี่ยอีสเดือนนึงอีสเดือนนึงมันจะเป็นตัวสี่อันมันเป็นอันนี้แล้วมันจะล่าค่าเป็นตัวสี่จะเยื้อๆบงโมกแล้วก็ขี้เขียวขี้เทาตีขี้เขียว

มันเป็นมันจ้ามรีไว้ันไวกันห่เาเป็นบงกกบหนึ่งยูส้นข่งทางเรื่องนั้นเรื่อนมีแค่นี้จะเป็นจับแบบหากกรพาะแจ้วแล้วเนาะบังได้จากตัวนึางดัอนกันนึกันมาได้จากตัวสองสี่หกแปดสหกตัวพอจะแล้ว